เป็นข่าวดราม่าสำหรับคนใช้รถไฟฟ้านะครับ อีกหนึ่งข่าวนะ ใครใช้รถไฟฟ้าผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ ไม่ต้องรถไฟฟ้าหรอก รถทั่วไป คนที่ใช้รถแนะนำว่าถ้าคุณนะครับใช้รถมีอุบัติเหตุ แนะนำให้ทำประกันนะครับ ไม่ใช่แค่ทำทำแล้วยังต้องมันมีปัญหาเรื่องเคลมนะ ล่าสุดนะครับมีรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งออกใหม่เลยนะครับ เป็นรถจีนยี่ห้อหนึ่งนะครับ ลูกค้าออกใหม่ โพสต์มาว่าเขามีอุบัติเหตุนะครับ สภาพชนหนักมากตามรูปเลยอันนี้โคตรหนักเลยนะครับแอร์แบ็กทำงานเลยอ่ะดีนะที่เจ้าของไม่เป็นอะไรนะครับ ผมว่ามันก็แข็งระดับหนึ่งเหตุเกิดนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันรุ่งขึ้นนะครับ ลูกค้ายื่นเคลมประกันนะครับ เพื่อเอาจริงนะ ถ้าเห็นสภาพนะ มันก็ต้องคืนทุนประกันอยู่แล้วนะครับ มันถึง body ข้างหลังยวบขนาดนี้มันซ่อมไม่ได้หรอก คุณรู้ไหมว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงใครเคยเคลมประกันบ้าง ผมว่าเจอเกือบทุกบริษัทนะครับทำไมตอนจ่ายตังค์อ่ะเราจ่ายง่ายมากทำไมตอนเคลมอ่ะ มันเคลมมันยากเย็นมากเลย คุณรู้ไหมครับว่าลูกค้าบอกว่ากว่าจะรู้เรื่องเนี่ย แค่ติดต่อพนักงานเนี่ยเจ็ดวัน คุณคิดดูแล้วคนใช้รถทุกวันนะครับเจ็ดวันไม่มีรถใช้เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ประกันควรจะไม่ได้สนใจแค่ว่าขายประกันให้ได้นะครับ เรื่องเคลมควรใส่ใจลูกค้าบ้าง โดยเฉพาะรถไฟฟ้านะครับ การเคลมชิ้นนึงอะไหล่ก็ยาก การประเมินก็ยากนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงโคตรเยอะเลย ตอนนี้ราคาทั้งรถมือหนึ่งประกันมันผันผวนมากๆนะครับ ลูกค้าบอกนะ กว่าจะติดต่อประกันได้นะครับ ใช้เวลาเกือบ สิบเจ็ด วัน โทรไปถามว่าเป็นยังไง เกือบสองอาทิตย์กว่าๆ ประกันเพิ่งยอมรับว่าจะทำเรื่องคืนทุนนะครับ และกว่าจะทำเรื่องทุกอย่าง โอ้อนุมัติเป็นเดือน ดังนั้นใครใช้รถไฟฟ้าผมว่าหนึ่งอย่างที่พี่ๆต้องซีเรียสอย่างหนึ่งเรื่องรถถ้ามีอุบัติเหตุ คุณจะมีความเสี่ยงที่จะไม่มีรถใช้ แล้วก็การรออะไหล่ที่นาน คืออย่างนี้ครับ ไม่ได้บอกว่ารถไฟฟ้าไม่ดีนะ รถไฟฟ้าบางรุ่นที่เป็นของแบรนด์ใหญ่ๆ ที่เขามีสต็อกอะไหล่มันก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิม รถปกตินะครับ ชนซ่อมเนี่ยต้องมีอย่างต่ำต้องมีสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งชนหนักๆต้องมีเดือนสองเดือน แต่ตอนนี้รถไฟฟ้าบางเจ้านะครับอะไหล่ไม่มีทำเรื่องก็เดือนหนึ่งรออะไหล่อีกสองเดือน ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้กันพอดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้รถทุกวันนะ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ควรคิดนะครับ ก็คือเรื่องประกัน ไม่ใช่แค่ประกันอย่างเดียวนะ ต้องทำประกันอย่าให้ประกันหลุดเด็ดขาดนะครับ แต่ข้อเสียของรถไฟฟ้าอย่างราคาประกันโคตรแพง อินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่านบอกนะ คุณดิวก็ยังบอกเลยนะครับ ว่าเขาเลิกใช้รถไฟฟ้าเพราะรถล้านหนึ่งประกัน สามหมื่น กว่า ซึ่งปกตินะครับ เพราะอะไรรู้ไหมแบตมันมีค่าค่าความเสื่อมหนักหนักมากนะครับ ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งนะครับ ค่าประกันเต็มที่ก็แค่หมื่นกว่าบาทนะครับ แต่เนี้ยรถไฟฟ้า สามหมื่น กว่าบวกลบด้วยนะนะครับ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ใครใช้รถไฟฟ้านะ จะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ดังนั้นขับรถระมัดระวังรถไฟฟ้านะมีอุบัติเหตุได้เกิดได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ด้วยความ